วันนี้ก็เป็นอาหารเป็นเมนูใต้ๆนิดนึงนะนั่นก็คือแกงคั่วกุ้งใบยอ
โอ้โห
แต่กุ้งนี้คือไม่ใช่กุ้งแม่น้ำนะรสชาติเนื้อเนื้อของกุ้งเป็นไงไหม
กัดไปนี่เด้งเลย
ใช่
กัดไปแบบกรึบเหมือนเอ็นเลย
อือฮะ
อืม
สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง
สวัสดีครับ
Hwanjeab Channel วันนี้เราอยู่กันที่ระโนดบ้านเรานั่นเองนะคะวันนี้เราอยู่กันที่สงขลานะคะอยู่อำเภอระโนดบ้านถาเข็นบ้านหัวคุง
Channel ใช่ อ่าอยู่ข้างวัดหัวคุ้งเลย
อ่า ใช่แล้วนะคะ
มาบ้านพี่เจี๊ยบใหม่วันนี้เป็นช่วงสงกรานต์
ถูกต้องใช่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนี่
เรา
วันนี้ไหนๆมาใต้ทั้งทีเมียครับวันนี้คุณเมียมีอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
ทำไม วันนี้ก็เป็นอาหารเป็นเมนูใต้ๆนิดนึงนะนั่นก็คือแกงคั่วกุ้งใบยอ
โอ้โห
แต่กุ้งนี้คือไม่ใช่กุ้งแม่น้ำนะเดี๋ยว
เราอยู่ทะเล
ใช่เราจะเป็น
มันจะต้องเป็นกุ้งทะเล
กุ้งทะเลนะคะแล้วเดี๋ยวเราอุบไปก่อนว่าจะเป็นกุ้งแบบไหนกุ้ง
อ่า
มีตัวแค่ไหน
อะไร เดี๋ยวรอชมเลยทุกคน
โอเค รอชมเลยดีกว่าตอนนี้
ตอนนี้ขออนุญาตไป
เก็บใบยอไป
ไปเก็บมายอกันเมนูวันนี้แกงอะไรนะ
แกงคั่วกุ้งใบยอ
ไปครับ
แกงคั่วกุ้งใบยอ นี่ไงใบยอเนี่ย
ไหนมายอ
นี่ก็ใบยอนู่นก็ใบยอ
โอ้โหต้นใหญ่ด้วย
เราก็ เราก็เลือกใบอ่อนๆเนาะ โอเคเดี๋ยวไปรอตอนที่ดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าตอนนี้ขอเก็บใบยอก่อนนะคะ
Later.
โอเคค่ะนี่เราก็ไปเก็บใบยอมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอันนี้คือล้างแล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะ
ทำความสะอาดเรียบร้อย
ฉีกแล้วก็ซอยนะคะซอยหยาบๆหรือใครอยากกินแบบทีๆซอยซอยละเอียดละเอียดก็ได้นะคะ
แล้วแต่เรา
ใช่แล้วแต่ความชอบของคนกินหรือว่าแบบซอยหยาบไปเลยก็ได้ได้หมดเลยนะคะ
อ๋อ โอเค มาดูวัตถุดิบกันดีกว่า
มาวัตถุดิบของเราอันดับแรกเลยนะคะก็นี่เลยวัตถุดิบเลยนี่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 
โอ้
โอ้โห
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือกุ้งลายเสือ กุ้งทะเล
โอ้โหใหญ่มาก
จะเท่าหน้าเลยอ่ะจริงๆ
ตัวนี้ใหญ่มาก
จริง
อันนี้เป็นกุ้งลายเสือ
ใช่ค่ะเป็นกุ้งทะเลนะคะพี่เจี๊ยบไปซื้อมา
ซื้อมาจากที่แพเมื่อเช้า
ใช่แล้วไปซื้อมาจากแพเมื่อเช้านะคะแพง
อืม ในราคา
โลละหกร้อยใช่ค่ะ
กิโลกรัมละหกร้อยแต่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่ไซส์ใหญ่เลยนี่
อืมพอมีกุ้งลายเสือแล้วก็จะมี
นี่พริกแกงนะคะอันนี้เป็นพริกแกงหวานเป็นพริกแกงกะทินะคะของ
พริกแกงเป็น
Hwanjeab เองนะคะแล้วก็มีน้ำปลามี
อ๋อ เฮ้ยทำไมจะมามันมาเป็นช้อนอ่ะ
อ๋อเพราะว่าเอออีถุงถ้วยเราไม่มีไงอีถุงถ้วยอะไรมันอยู่ในอีกตะกร้านึงไง
อ๋อขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ริมเลเราก็ต้องใช้อะไรที่มันมีเหมือนเราอยู่ป่า
ใช่ ถูกถูกต้องค่ะต้องขอโทษในวัตถุดิบเอ้ยในอุปกรณ์ที่ไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะต้องขอโทษด้วยนะคะมา
อ๋อโอเค โอเค มาดูต่อ
น้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็อันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะหรือรสดีนะคะแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะนี่แล้วก็จะมีกะทิ
อ่า กะทิเราใช้เป็นกะทิขวด
นะคะ ถูกต้องนะคะ
ทางทางที่ต้นมะพร้าวเราเนี่ย เนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลย
เนี่ย เนี่ยเห็นลูกไหมเห็นลูกพร้าวไหมเนี่ยเนี่ยเราก็ไม่ปอก
ใช่เราไม่บอกมันช้า
เพราะว่า มันใช้ระยะเวลา
ใช่นี่แล้วก็มีกะปินะคะ
รู้เรื่อง ต้องใช้กะปิ
กะปินิดหน่อยกลิ่นหอมไหมหอมมากเลยกลิ่นโชยเลยอ่ะใช่แล้วก็จะใช้น้ำพี่เจี๊ยบจะใช้น้ำผสมไปนิดนึงนิดนึงนะคะเพื่อให้มันไม่ข้นมากนะคะเพราะว่าตัวตัวกะทินี่เป็นมันเป็นหัวกะทิโดยตรงนะคะมามาดูขั้นตอนการทำเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวขอหั่นใบยอก่อนนะคะ
โอ้หอมเลย โอเค ใช่ หั่นยังไงครับหั่นใบยอให้เป็นหน้าตาเป็นยังไงครับ
นี่ เราก็แกะแกนกลางออกอุ้ยเดี๋ยวเราเอาแกนกลางออกนะคะ
อ่าเพราะว่าแกนกลางมันจะแข็งแล้วก็ขม
ใช่
บ้านใครอยู่ทะเลก็คอมเมนต์มาคุยกันครับ
ใช่ค่ะ
ว่าราคาของทะเลแต่ละที่เป็นไงบ้าง
นี่ นี่นะคะรูดออกอืม โอเคค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวติดแก๊สเลยมาดูวิธีการทำ
อืม เป็นอะไรที่ถนัดเลยเพราะว่าถ้าเป็นแกงใต้นี่พี่เจี๊ยบถนัดเลย
ใช่แล้วนี่เราก็เปิดไฟนะคะ
อืม เปิดไฟแล้วก็
ใส่กะทิหัวกะทิไปก่อนหน่อยนิดนึง
นี่ มือใส่หัวกะทิไปเพื่อ
เราจะขี้เอ่อผัดหัวกะทิกับพริกแกงก่อนนะคะ
อ่าผัดหัวกะทิให้แตกมัน
ถูกต้องแล้วนะคะใส่กะปิไปนิดนึงนะคะประมาณหนึ่งช้อนเอ่อครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกแกงใส่ลงไปเลย
<laughs> แล้วพริกแกง ใส่ไปเลย โห ต้องขอโทษเรื่องเสียงนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ริมริมทะเล
ริมทะเลลมก็จะ
เสียงลมมันจะดังมาก
ใช่ตอนนี้เราก็ผัดพริกแกงกับกะปิให้เข้ากันนะคะ
อ่า
ละลายให้มันละลายคือผัดให้มันหอมอ่ะ
ผัดให้มีกลิ่นหอม
ถูกต้องแล้วนะคะ
เสียดายอ่ะไม่ได้ให้พ่อยังกับแม่ลีชิมเลยอ่ะ
ใช่มาทะเล
ถ้าแม่ได้ให้บ้านออสชิมเลย
ว่ากุ้งลายเสือนี่คือแบบว่าถ้าไปที่กรุงเทพอะอย่างที่บอก
อาจจะเป็นปลาร้ากุ้งได้
ใช่นี่นะคะแล้วก็ พอเริ่มเริ่มแห้งนะคะเริ่มเริ่มงวด เราก็เติมกะทิไปอีกนิดนึง
อ่าเติมลงไปอีก เติมลงไป
ถ้าใครไม่ชอบแตกมันก็คือตอนนี้ก็ใส่กะทิเติมกะทิไปเยอะๆได้เลยนะคะ
อ่ะ
อันนี้เราก็คิดว่าพอแล้วแหละเดี๋ยวจะใส่กะทิไปอีก ครึ่งนึงก่อนนะคะ
โอ้โห บอกเลยว่า
กิน
แกงใต้เนี่ยเขาเน้นกะทิมากเลยนะเพราะว่ามะพร้าวเยอะ
ใช่ส่วนใหญ่อ่ะ
อ่า
ถูกต้องนี่นะคะแล้วก็เราจะปรุงรสเลยนะคะก็ใส่รสดีไปนิดนึงก่อนนะคะเติม
อ่า
ประมาณหนึ่งครึ่งช้อนชานะคะเกลือก็ประมาณปลายช้อนชา
เพื่อปลายช้อนชา
ใช่ค่ะปลายช้อนชาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะประมาณครึ่งช้อน
ส่วนน้ำปลาไม่ต้องใส่
ยังไม่ต้องใส่เพราะว่าเราใส่เกลือนำไปแล้ว
แล้วกะปิเราก็เค็มอยู่แล้ว
ใช่กะปิอันนี้ไม่เค็มมากนะก็คือแบบพอดีพอดีกลมกล่อมสามารถตำน้ำพริกได้เลย
อืม อืม ระหว่างนี้เราก็รอดูทะเลไปพลางๆครับ ทะเลสวยมากเลยอะทะเลสวยสวย
สวยไหม กุ้งนี้เราจะใช้ทั้งตัวหรือว่าเราจะหั่นครึ่งดีคะ
ทั้งตัวครับ
ทั้งตัวใช่ไหมโอ้โหแต่มันใหญ่มากเลยอะ
นั่นแหละใส่ไปทั้งตัวเลย
หั่น ทั้งตัวใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวเอาช้อนหั่นเอา
ได้ กลิ่นเครื่องแกงหอมมาก
เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ว้า
เนี่ย
ขออนุญาตนะคะ ไปล้างทัพพีก่อนนะ
แต่เดี๋ยววันนี้ทุลักทุเลนะ
ใช่ใช่
มันเป็นไรเนี่ย
ลงมาดิ ใส่กุ้งนะคะ นี่
พอพริกแกงเราเริ่มเปลี่ยนสีเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่กุ้งลง่ไป
ใช เพราะว่าพริกแกงเราเริ่มงวดแล้วด้วย
โอ้โห
เป็นไง
อือหือ บอกเลยบอกเลย
ว่า
น่ารับทานที่สุด
โซยมาก นี่นะคะ แล้วก็
ใส่กะทิเพิ่มไป
ใส่กะทิเพิ่มไปนะคะ
กะทินี่เราใส่รอบหลังนี่คือให้มีน้ำหน่อย
ใช่ค่ะ
พริกแกงที่ใช้นี่คือเป็น
เป็นพริกแกงของ Hwanjeab Shop นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Hwanjeab Shop แล้วก็ Shopee TikTok มีหมดให้มีมีทุกช่องทางให้เลือกนะคะ ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะไปตอนนี้เดี๋ยวขอโคเลโคเลกุ้งก่อนนะ หืม
ให้กุ้งจมแกงให้หมด
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่โคเล อันนี้เป็นกระทะสแตนเลสมันจะติดก้นนะคะ
อืม
มันจะไหม้ได้ เดี๋ยวเราจะไม่ได้กินกุ้งลายเสือนะอ่า
โอเค ทีนี้เราก็ทำไงต่อครับ
เดี๋ยวเราจะ ใส่ใบยอไปเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งเราจะไม่ให้มันสุกมาก เดี๋ยวเนื้อมันแข็ง
ขั้นตอนต่อไปเราก็
ก็คือบีบใบยอนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้แล้ว
นี่ใบยอที่เราแช่น้ำไว้
นี่นะคะ
เราก็บีบ
บีบ
ให้สะเด็ดน้ำ
ใช่ แล้วก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยโอ้โหใบยอเยอะมาก
นี่นะคะ
อร่อยเลย
อร่อยแน่
ใบยอน่าทำแกงห่อหมกปลาช่อนมากเลย
ใช่
แต่เราไม่มีพริกแกงภาคกลาง
ใช่ แล้วก็เป็นพริกแกงใต้สิ
เขาไม่ชอบกิน แกงห่อหมกที่เป็นพริกแกงใต้มากเท่าไหร่
อ๋อ เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงนะคะทุกคน
เพราะว่าน้ำมันแห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ เติมไปอีกหนึ่งกระบวย
นี่เราไม่ต้องใส่ส้มแขกไม่ต้องใส่อะไรเลยฮะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ รอให้กุ้งสุกนะคะ
นี่ครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวขอกลับให้ดูนะ
กุ้งเริ่มสุกแล้ว โอ้โหสีเปลี่ยนแล้ว
เห็นไหม
พวก พวกกุ้ง
อะไรคะ
พวกกั้งพวกของทะเลพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่สุกง่าย
สุกเร็วใช่ค่ะ
อืม
แล้วคือของเราอ่ะ คือเราเน้นสดด้วยแหละ เราไปหาตามแพ
ใช่
นี่
น้ำน้อยไปนิดหนึ่งนะนี่
เดี๋ยวเราให้มันเดือดอีกนิดนึง
แล้วก็ใบยอยาวไปนิดหนึ่ง
ใช่ไหม
มันก็ไม่ผ่าครึ่งอะ <laughs>
ทุกคน
ไม่ใช่หรอกคุณหั่นแนวผิด
ใช่ไหม
ใช่
มันต้องเป็นแนว
แนวม้วนยาวๆแล้วหั่นคุณไปขวางใบหั่น
ใช่ไหม
ดูนะมาเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
อ๋อ ใช่แล้ว <laughs> มา
แล้วจะกินกันยังไงล่ะทีนี้
กินหืมกินได้ แล้วก็ตะเกียบสิ ไม่ใช่นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปเอาช้อนสับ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 นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ รอเดือดนะคะ รอสุกแล้วก็เดี๋ยวมาชิมรสกันนะคะ
Five minutes later.
ทุกคนครับตอนนี้แกงของพี่เจี๊ยบได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเป็นไง
ใช่ค่ะ นี่ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตชิมนะคะ
สุกแล้วด้วย
ถูกแล้ว
ใบยอก็เปื่อยแล้วด้วย
ไปแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำปลาไปนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้มันติดหวาน
อ๋อเพิ่มความเค็มเข้าไปอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
น้ำปลาทำให้หอมด้วย
ต้อง
โหไม่อยากจะบอกเลย
ว่า
ว่าแกงใบยอกระทะเนี้ย
เป็นเส้นใบยอก๋วยเตี๋ยวนะคะ
หกร้อย
ใช่
เฉพาะกุ้ง
ปรุงรสชาติตามความชอบของเราเลยนะคะเพราะว่าอันนี้จะเอ่อตอนแรกอ่ะมันติดหวานไปนิดนึงพี่เจี๊ยบก็เลยใส่น้ำปลาไปอีกหนึ่งช้อนแล้วก็รสดีประมาณหนึ่งช้อนชา
โอเค
กุ้งอ่ะคือมันเป็นกุ้งสดอ่ะพอด้วยความของน้ำกุ้งมันออกมา มันหวาน
น้ำตาลต้องใส่แบบน้อยที่สุดหรือไม่ไม่ใส่เลยจึงต้องไว้ใส่ที่หลังเลยหลังจากที่สุกหมดแล้วเพื่อที่จะวัดความหวานของน้ำตาลกุ้ง
ใช่โอเค ถูกต้องนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะทุกคน
โอเคครับตักใส่จานมาเลยเดี๋ยวจะชิมให้ดู
มา โอเคค่ะทุกคนเสร็จ
โอ้โหเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะนี่เห็นไหม
มา ทุกคนครับ
นั่งนั่งนั่ง
เก้าอี้บ้านเราก็ง่ายๆเก็บโฟมโฟมที่มันลอยมากับทะเล
ใช่ค่ะ
มันมาขึ้นหน้าบ้านเราก็เอามาทำเป็นเก้าอี้นั่ง
ถูกต้อง อ่ะ
ง่ายๆเลย
อ่ะนี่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 กับข้าว
มาลองชิมกันครับว่ารสชาติ
เหมือนเรา
กุ้งลายเสือ
คือตอนนี้เรารักกันมากเลยอ่ะ
มันเป็นอะไร
หมอ
ร้อนใช่ไหม
ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยแต่หอมใบยอมากเลยกลิ่นมันแบบ กลิ่นมันมา
ใบยอมันจะมีความเขียว
ใช่
มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์
ถูกต้อง
เดี๋ยวมาลองชิมกันครับเดี๋ยวมาชิมให้ทุกคนดู
อ่ะชิม
วันนี้เสียดายอ่ะ
พ่อกับแม่
คนที่บ้านอดกิน
ใช่
กุ้งกิโลละสองพันห้าที่อื่นนะแต่ที่นี่เราซื้อแค่หกร้อยเอง <laughs> ใครว่าถูกคอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคนเพราะว่าที่อื่นเราก็ไม่รู้ว่าราคาเป็นยังไงหรือว่ามีใครถูกกว่านี้อีกไหม
สองพัน หกร้อยใช่นะคะ ใช่หรือว่า เออหรือว่าแต่ละพื้นที่ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกราคา
เขาบอกว่าที่มีคนคอมเมนต์มาบอกว่ามีถูกกว่านี้อีก
ที่ไหน
เพราะว่าเขาออกไปหาเอง
เฮ้ยใช่สิอ้าวอุ้ย
<laughs> กุ้งลายเสือ
หืม
หั่นครึ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ได้ไหม เขาบอกแล้ว
มันเด้ง
คือคือเนื้อกุ้งมันเด้งมันหนึบอ่ะ
อือหือ
กุ้งตัวเนี้ยอืม
ดังกึดเลยอ่ะ
แต่ตอนเนี้ยพี่เจี๊ยบกลัวข้อศอกพี่ชาติมากเลยอ่ะ <laughs> อืมทั้งชิ้นเลย
นี่ครับ
ชิม
อือหือ
รสชาติเนื้อเนื้อของกุ้งเป็นไงไหม
กัดไปนี่เด้งเลยอ่ะ
ใช่
กัดไปแบบกึบเหมือนเอ็นเลย
อือฮะ
อืม
แล้วรสชาติของมันก็คือยังมีความหวานอยู่
หวานเลยข้างในหวานเจี๊ยบเลย
ใช่
เฮ้ยเนื้อกุ้งลายเสือเป็นอย่างนี้เองรสชาติ
อืม
ลองชิมใบยอครับ
อืมกลืนน้ำลายเลยอะแม่ครัว มันยังมีความขมของมะยออยู่
มีนิดเดียวไม่เยอะแต่มันได้ความหวานกับพริกแกงอะกลบหมดแล้ว
ใช่ กบหมดใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาใบยอไปต้มก่อนไปลวกก่อนมันก็จะเสียรสชาติของใบยอ
อืม อืมรสชาติจะต้องมีความขมนิดๆครับ
ใช่ค่ะอืมขอชิมบ้างดิใช่ขอชิมบ้างดิ ขอชิมกุ้งตัวนั้นได้ป่ะ อือหือ เสียง โอ้
ช้อนกดแล้วไม่ลงอ่ะ
จริงกดหน้าเย่อะ
<laughs> ความหนึบความเหนียวของกุ้ง
อืม นี่นะคะ กับข้าวร้อนๆ หนึ่งคำ จัดไปหนึ่งกรุบ
เนื้ออย่างเด้ง
เนื้อมันเด้งมากเลยอะ
อืม
แบบเด้งๆหนึบๆเลยอะอืม อืมแล้วคือ อือหือ
<laughs> เนื้อแน่นน่ะกุ้งเนี่ย
เพิ่งจะกินไปเลยอะ
อิ่มเลยอ่ะ ลองทำกินกันดูครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่อยู่ภาคกลาง ลองทำกันดู ส่วนกุ้งอ่ะ search หาเอา
เป็นกุ้ง
ในเพจก็มีขายอยู่นะ
หรือว่าจะเป็นกุ้งธรรมดาก็ได้ กุ้งแบบกุ้งแม่น้ำ
อืม
กุ้งขาว กุ้งแชบ๊วยอ่ะได้หมดเลยนะคะ ไปลองทำกันดู กุ้ง แกงกุ้งใบยอนะคะ
แต่ถ้าเป็นกุ้งลายเสือมันก็จะได้อรรถรสอีกแบบนึง
ใช่ก็คือแบบมันได้ความหนึบอ่ะ
อืม
ความหนึบ ความนุ่ม ความเหนียวของ
ได้เสียตังค์เพิ่ม
<laughs>
ถ้าเป็นที่อื่นก็มี สองพัน กว่า เพราะว่าราคากุ้งเดียวก็
ถูกต้อง
สองพัน กว่าแล้วแต่อันนี้เราอยู่บ้านเรา
ใช่แล้วนะคะ ใช่นิดนึง
แล้วเราซื้อที่แพ ก็จะถูกลงไปอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
แล้วมีไม่เยอะ
ต้อง มีไม่เยอะมีไม่เยอะ
เพราะว่า เป็นของที่เขาหาจากทะเล ไม่ได้เลี้ยง
ถูกต้อง
มันก็จะได้มาจำนวนบางทีก็ได้มา สี่ตัว ห้าตัว สิบตัวแล้วแต่
และใช่แล้วแต่นะคะ
อืม
โอเคค่ะสำหรับแกงคั่วใบยอกุ้งลายเสือนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Hwanjeab Channel ด้วยนะคะ ฝากกด หัวใจอันดวงน้อยๆของทุกคนไว้ด้วยนะคะ
คอมเมนต์ด้วยครับ
สำหรับอีพี นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่อีพี
เลยครับ ไปลองทำมาดูจ้า
หน้านะคะ
บ๊ายบาย